มื้อนี้อาตมาภาพจะมากล่าวธรรมะจักเล็กจักน้อย เพื่อเป็นคติเตือนใจเนาะ ธรรมะมีว่า สงเคราะห์ เคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงของคนพาลเป็นแนวใด นะ เราจะกล่าวธรรมะขอน้อมน้อมแด่ พระรัตนตรัย คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงมีแก่ข้าพเจ้า ด้วย ขอ น้อมนำนมัสการ พระเถระนุเถระ เพื่อนสามเณรและพ่อขาวแม่ขาว ผู้สนใจในธรรม นะ จะกล่าวธรรมะให้เจ้าขอ เอ่อ มื้อนี้จะเอาธรรมะ เคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงของคนพาลเป็นแนวใด นะ บาลีอุปาลีมะเล่มสิบสี่เนาะ หน้าที่สามร้อย สาม ร้อยสิบเก้าเนาะ หาสามร้อยสาวเนาะ เอาไปฟังพร้อมกันเลย ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษทิ่ม บอกไม้ที่มีหูเดียว ลงไปในมหาสมุทร บอกนั้นถูกลมตะเวนออก พัดไปทางทิศตะเวนตก ลมทางตะเวนตก พัดไปทางทิศ ตะเวนออก ถูกลมเหนือพัด ไปทางทิศใด ถูกลม ใต้พัด ไปทางทิศเหนือ มีเต่าตาบอดอยู่ในมหาสมุทรนั้น ผ่านกายไปร้อยปี จึง โผล่ผุดขึ้นมาครั้งหนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย พวกเจ้าทั้งหลายจะสำคัญข้อนั้นว่า เป็นแนวใดหนอ เต่าตาบอดตัวนั้น จะพมจะยอมเอาคอป้อน ซุบเข้าไปในบอก ซึ่งมีหูเดียวนั้นได้ แด่หรือบ่หนอ ข้อนั้นเป็นไปบ่ได้เลยข้าน้อย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเป็นไปได้แด่ในบางครั้งบางยาม ก็โดยผ่านไปและละ กาลนานบ่ดนนานแท้แล ภิกขุทั้งหลาย เต่าตาบอดตัวนั้นจะยอมเอาคอ ป้อนตุบเขา เอาปอก ที่มีหูเดียวนั้นได้ ยังจะไวกว่า เฮาก้าวความเป็นมนุษย์ ที่คนผ่าน ไปสู่นิริบาต เทื่อหนึ่งแล้วจะยอมได้ ยังยากกว่า นั้นเพราะเหตุใด ภิกขุทั้งหลาย เพราะในโต คนพาลนี้ บ่มีการประพฤติธรรม บ่มีความประพฤติสงบ บ่มีการ เฮ็ดกุศล บ่มีการเฮ็ดบุญ มีแต่การกิน กันเอง การเบียดเบียนผู้ผู้อ่อนแอ ภิกขุทั้งหลาย คนพาลนั่นแหละ ถ้าจะมาสู่ความเป็นมนุษย์ ในบางครั้งบางยาม บ่ว่าจะ สถานการณ์ใดๆโดยผ่านระยะการดนนาน บ่ยอมเกิดในตระกูลต่ำ คือตระกูล คนจัณฑาล คือหรือตระกูลนายพราน หรือตระกูลจักรสาน หรือตระกูลสร้างรถ หรือตระกูลทิ่มขี้เหงื่อ เห็นปานนั้นในบัญญบั้นปลาย อันเป็น ตระกูลคนจน มีข้าวและน้ำ และอาหารน้อย มีชีวิตเป็นไปอย่างลำบาก ซึ่งเป็นตระกูลที่ จะได้ของจะได้ของกินและเครื่องนุ่งห่ม โดยฝืดเคือง และเขา จะมีผิวพรรณที่ร้าย น่ารังเกียจ ร่างกายเจี้ยจุ้ย มีโรคาหลาย มีโรคาพยาธิหลายเนาะ เป็นคนตาบอดแด่ เป็นคนง่อยแด่ เป็นคนต่ำต้อยแด่ เป็นคนเบี้ยแด่ บ่ได้ข้าวน้ำปลายาน ดอกไม้ของหอม เครื่องลูบทาที่นอน ที่อยู่อาศัย และเครื่องเติมประทีป เข้าประพฤติกาย ยะสุจริต วาจีสุจริต มโนสุจริต นะนั่นแล้ว เมื่อตายไป จะเข้าถึงอบาย สุคตินิริบาตนรก ภิกขุทั้งหลาย เมื่อนักเลงการพนันเพราะเคราะห์ร้าย ประการทำอิฐเท่านั้น จึงต้องสูญเสียลูกแด่ เสียเมียแด่ เสียสมบัติทุกอย่างแด่ ยิ่งขึ้นไปอีก ต้องฮอด จัก จึงฮอดถูกจับขัง เคราะห์ร้าย ของนักเลงการพนัน ที่ต้อง เสียไปดังนั้นเพียงเล็กน้อย ที่แท้แล เคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวง กว่านั้นคือ เคราะห์ที่คนพาลนั้นประพฤติ กายทุจริต วาจีทุจริต มโนทุจริต ตายไป เข้าถึงอบายอยู่ก็จะนิพพานนรก นั่นแหละ นั่นเองเนาะ อันนี้คือธรรมะ เป็นอย่างว่าคนพาล คนพาลมีธรรมเป็นเครื่องหมาย เหตุกายทุจริตบ่ดี เหตุวาจีทุจริตบ่ดีเนาะเหตุกาย บ่สะอาด วาจาบ่สะอาด ใจบ่สะอาด นั่นแหละเอิ้นว่า คนพาล บัณฑิตทั้งหลาย จึงฮู้ได้ว่าบุคคลนั้นแหละคือคนพาล แต่ บัณฑิตทั้งแต่คนพาลบัดนี้ ฮู้จั่งใดว่าบัณฑิตจึงแม่นบัณฑิต บัณฑิตมีเครื่องหมาย เครื่องหมายเฮ็ดกาย สะอาด วาจาสะอาด ใจสะอาด มีศีลห้า เป็นคนจิตใจ บ่โกรธบ่เคือง บ่โกรธผู้ใด เป็นผู้มีจาคะ ปล่อย ยิ้มเป็นประจำเนาะ มีความสุขปัจจุบัน ทำบุญในโลกนี้และโลกหน้า เป็นโสดาบันก็ดี เอาแต่กับเอ่อแต่ได้โสดาบัน เป็นสิ่งที่ประเสริฐเนาะ ก็อนุโมทนา บุญกุศลที่เข้ามาฟังธรรมะ ในมื้อนี้เนาะ เอ่อ อันพระพุทธเจ้าก็อธิบายเนาะ เอ่อ เฮาก็เคยเห็นตาเฮาก็เห็นเมื่อทุกคน เนาะ คนพาล คนชั่วเป็นจั่งใด คนบ่ดีเป็นจั่งใด ทุกมื้อนี้เห็นตลอดเนาะ แต่ว่าเฮาบ่มาพิจารณาธรรม เนาะ มาพิจารณาคิด ว่าเมื่อใดเมื่อหนึ่งเราจะไปเป็นคือเขา เมื่อใดเมื่อหนึ่งเราจะเป็นคนง่อย เป็นคนเบี้ย เป็นคนตาบอด เป็น เราบ่คิดเรื่องนั้น เนาะ เราคิดแต่ว่า หน้าที่เฮาซุมื้อต้องทำคุณงามความดีไปทำกุศลให้หลายๆเนาะ ขออนุโมทนาบุญกุศลผู้ใดเข้ามาฟัง คลิปนี้จงมีความสุขความเจริญขอผลบุญนั้นจงสำเร็จทุกประการแก่ท่านทั้งหลายด้วยเทอญสาธุ